หมายที่มาวันนี้นะครับ ค่อนข้างจะลุยหน่อยนะครับ นี่นะครับ เราต้องลุยเดินเข้ามาในป่านะครับ เฮ้ย ยอด ไอ้เหี้ย โอ้โหจมตีนติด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  เนี่ยนะครับ ถ้าเราแหวะดูเราจะเห็นเลยนะ อันนี้ก็ลอก
และวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาบางส่วนไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ปกครองควรร่วมรับชมและให้คำแนะนำกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ครับ ก็กลับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมพาน้าๆมา อ่าตกปลานะครับผม อ่าหมายที่มาวันนี้นะครับ ค่อนข้างจะลุยหน่อยนะครับ นี่นะครับ เราต้องลุยเดินเข้ามาในป่านะครับ อ่าตกที่ริมแม่น้ำท่าจีนนะ อ่าผมมากับน้องก้าวนะครับผม เขาแนะนำให้ผมมาหมายนี้ ก็เป็นหมายที่ค่อนข้างจะ เข้าลำบาก เดินไกลนิดนึงไปเดี๋ยวเราไปดูสภาพหมาย กันนะครับ โอ้ยสัพเพเหระเดินหลายรอบแล้ว โอเคนะครับไป
แดดยามเช้าท้องฟ้าก็สวยดีหมอกวันนี้มันช่างสดชื่นใจอยากไปไหน ทำไมมีเธอไป ฉันคง กลัวจะเหงา อยากเจอน้ำบรรยากาศที่ถูกใจผ่านภูเขาทะเลแผ่นฟ้าและหาดทรายอยากไปไหน ก็อยากจะพาไป อยากจะชวนไปด้วยกัน ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันหรือเปล่า ก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ เธอจะไปไหมฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงามปะดาเดดับปะปาเดดาเดดาดาปะดาเดดับปะปา เจอดาว
ครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักนักตกปลาทุกท่านอีกครั้งนะครับทริปนี้ก็ เช่นเคยนะครับ กลับมาพบกับผมครับป๊อปจากช่องพรานปลาท่าจีนครับช่องตกปลาบ้านๆวันนี้ผมพาน้ากลับมาที่แม่น้ำท่าจีนอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้จะเป็นหมายที่อยู่ในโซนตำบลบางระกำนะครับก็เป็นเขตติดต่อระหว่างบางพระนครชัยศรีกับบางระกำบางเลนนะครับก็ติดต่อกันก็ตรงนี้เขาจะเรียกว่าผมใช้ใช้เรียกว่าหมายเหมืองนาดีกว่า แต่ก็หมายก็จะเข้าค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับผมถ้าเดี๋ยวถ้าผม ปักหมุดและพิกัดได้นะครับก็จะปักไว้ให้นะครับผมเพราะมันต้องเดินเข้ามาในป่าเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับมิสเตอร์สันนะครับวันนี้ นำสูตรสูตรสำเร็จมาใช้ซองสีฟ้า นะครับผมแล้ววันนี้คนที่มาด้วยคนที่แนะนำผมมาหมายนี้นะอ้าวน้องก้าว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องก้าวนี่ก็เคยเจอกับผมที่หมายปากคลองมอนก็เลยทำฟาร์มรู้จักกันแล้วก็เลยวันนี้น้องเขาก็เลยแนะนำให้ผมมา ที่หมายนี้นะครับผมหมาย เหมืองนา ที่บางระกำนะครับผม ก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับก็ไปติดตาม รับชมผลงานของพวกเราแล้วกันว่าวันนี้ผมกับ น้องก้าวจะมีปลาและผลงานให้นะนะได้รับชมกันมากน้อยแค่ไหนครับส่วนเดี๋ยวเรื่องบรรยากาศอะไรเดี๋ยวก็ คอยติดตามชมในคลิปนะครับไปครับไป ไอ้ดองไอ้ดองไอ้ดอง มาแล้วครับนะนะแต้มแรกครับเป็นสังขวาสนะครับหรือว่าไอ้ด้องนะครับ นี่นะครับ นี่กินตะขอเบอร์สิบสองเลยนะครับ ชุดนี้ผมใช้ตะขอเบอร์สิบสองนะ นี่ครับไอ้ด้องนะครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส
เนี่ยเนี่ยอันนี้แหละต้องวัด เออ อันนี้แหละที่นะวัด ปูนี่ปูนี่ก็ คอมเกียร์เกียร์คอมกันนี้แหละ ได้อยู่ โอ้ย ไก่ยู ไก่ยูครับ นั่นหรอวะไก่ยูไก่ยู
นะครับนานาครับไม้แต้มครับตัวนี้เป็นสายยูสายยูนะครับเพิ่งจะตีเบ็ดลงไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ก็ใส่กำลังดีนะครับสำหรับสายยูนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เหยื่อมิตรสันนะครับสูตรสำเร็จนะครับซองสีฟ้า นะครับผมนี่ครับ
มันจะอ้วนเลย
ตะขอเบอร์สิบสองไอ้ด้องแดกไอ้เหี้ยตะขอเบอร์เก้าสายยูเลย
ว่านั้น ตัวแต่ต้องใช้เวลาหน่อยไม่เป็นไร
ตกมาเป็นแม่น้ำ
ฝั่งนู้นนะไม่มาฝั่งนี้
มาฝั่งนี้ดิ เริ่มมาฝั่งนี้ อยู่ที่เทคนิคการเกี่ยวเกี่ยว จะเอาอะไรเกี่ยวยังไง
อันงออันเห็นพอดี
เหรอ อืม โมตโมอยู่เว้ย
มากเลยเหรอ
มาบานเลยเฮีย ครับนานาท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วนะครับมีผลงานปลาไปสองตัว เราสายยูตัวหนึ่งไอ้ดองตัวหนึ่งแล้วตอนนี้เก็บเก็บเบ็ดขึ้นมานะครับกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อแต่ก็เรามาเจอจังหวะนี้พอดีนะครับที่ผักตบชวานะเมื่อเช้าเขาจะวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่อยู่ดีอีท่าไหนไม่รู้เนี่ยตอนนี้เขากลับมา มาวิ่งฝั่งเรานะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ตียากหรือหรือสมาชิกฝั่งมากเกินไปก็อาจจะตีไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องรอดูเหตุการณ์ต่อไปนะครับในระหว่างที่เราผักตบเคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวผมจะพานานาดู บรรยากาศของหมายนี้แล้วกันนะครับผมตรงที่ผมนั่งก็ประมาณนี้นะครับ นี่
สำได้ก็ล้มแหละ
ก็มีขยะพอสมควรนะเมื่อกี้มาผมก็น้องก้าวก็
เจ็บ
เก็บกองไว้แล้วนะครับผมทางเข้าหมายก็จะเข้าค่อนข้างยากเลยครับต้องเดิน ลุยป่ามาเนี่ย
ดีเลยผักตบมา
ผักตบมาก็ได้เวลาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ
โอ้โห
นาได้เยอะยัง
สองตัวเล็กๆ
สองตัวสองตัว ก็มุมนี้ก็จะดีหน่อยนะครับเพราะมีมีต้นไม้ครับผมนาได้เยอะยัง อ๋อ โอเคสู้ๆกันต่อไป <laughs> ผักตบชวามาอีกด้วย <laughs> สว่างกำลังเข้าเลยนะครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปรับชมบรรยากาศการ ตกปลาของเรากันต่อนะครับ ต่อไป
เอามันขึ้นมาได้เดินได้
อืม สายคุยเราจะไม่ลุยให้เสียเวลา เดี๋ยวเราก็จะมานั่งคันไข่กัน
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
วันนี้ไอ้ด้องเยอะวะ
กระมังไม่มีนะกระมังไม่มาวันนี้
เป็นอีกแต้มนะครับไอ้ด้องนะครับเมื่อกี้กินแล้วเบาๆตัวเล็กๆครับไอ้ด้องตัวเล็กๆ
ไม่ได้แล้ว มาแล้ว กาจะไม่ให้น้องเลยเปียก
มันจะมาอยู่วะ โอ้ อ้าว ไอ้เหี้ย ไอ้ด้องอีกอะ โอ้ นั่นนะครับมาตัวแล้วครับเป็นไอ้ด้องเช่นเคยนะครับ ก็ฝากไปด้วยครับสำหรับเหยื่อสูตรสำเร็จของมิสเตอร์สันครับตีมึนๆตีนั่งมองสวะปลาก็ยังกินนะครับ ครับ ครับโอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะครับพวกผมแล้วก็น้องก้าวนะครับก็ได้เก็บของเรียบร้อยแล้วก็คงจะวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับเพราะสถานการณ์อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ดีเลยครับลงเบ็ดไม่ได้เลยครับสถานการณ์ผักตบชวาในวันนี้นะครับ ก็ปลาที่ได้ก็สังขวาตัวเล็กๆอะไรเนี่ยผมอ่าผมก็ให้น้องก้าวไปหมดเลยนะผมวันนี้ผลงานก็มีสังขวาสามตัว แล้วก็เป็นสายยูหนึ่งตัว แล้วก็ผม ก็เดี๋ยวสายยูผมจะเอากลับไปบ้านเอาไปทำกับข้าวให้ลูกๆกินเดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมแล้วกันว่าวันนี้ ผมจะไปทำเมนูอะไรให้ลูกๆกินนะครับอยู่ในคลิปนะครับยังคลิปนี้ยังไม่จบนะ เดี๋ยวก็กลับตามผมกลับไปที่บ้านแล้วเดี๋ยวระหว่างเนี้ย ผมจะพานะนะ เดิน ออกไปที่รถนะครับผมนานาจะได้รู้ประมาณว่า ถ้าจะเข้าหมายเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างโอเคนะครับไปไปเดินทางกลับบ้านกัน ไอ้เหี้ย โอ้โหจมตีนติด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  รองเท้ากูโอ้โหไอ้เหี้ยเอาเอา ตอนมาไม่ขนาดนี้นี่หว่า เหี้ยรองเท้าอยู่ไหนวะเนี่ย เย็ดโด โอ้ยขาติดเลน ดูแล้ว อีตอนมาไม่ลำบากเฮ้ยมาทุเรศมาทุเรศอีตอนกลับเนี่ยวะ น้ำมันขึ้นนะครับพื้นที่เราที่เราเคยเดินได้มันก็เลยกลับกลายว่าเป็นเดินไม่ได้นะครับ ไปครับไปต่อ โยกไปวะ ดูดิครับโอ้โห โอเค
เต็มหมดเลย
ได้ปลาไหมป๋า
ได้ตัวเดียว
อ๋อโอเคครับ
มาโชคดีโชคดี
ครับผม นี่ครับ ยอด โอเคครับนะ เราเดินมาถึงแล้วครับระยะทางก็น่าสักประมาณ เกือบเกือบห้าสิบเมตรได้ไหมประมาณยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบเมตรอะผมก็ไม่รู้โอเคครับนี่ก็น้องก้าวเดี๋ยวก็ผมก็จะไปส่งน้องก้าวที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวข้างหน้าก็เจอกันใหม่ น้องก้าวยังมีหมายให้เราเล่นอีกหลายหมาย <laughs> ช่วงนี้ต้องคบเด็กๆกันก่อน <laughs> โอเคครับไป เดินทางกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
ช่วงบุกครัวพรานปลาท่าจีน
ครับก็ขอกราบสวัสดีทนายครั้งครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงบุกครัวพรานปลาท่าจีนนะครับแหมก็เลยจะเป็นทางการเกินไปโอเคเรามาบ้านๆกันเลยดีกว่าครับวันนี้ครับที่เราได้มาคือปลาสายยูนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับครับทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับแล้วก็ได้เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทีนี้ปลาสายยูที่เราได้มาเนี่ยครับเดี๋ยวผมขอแนะนำ นานานิดนึงสำหรับนานาบางคนที่ทานปลาตระกูลพวกปลาสวายปลาสายยู อะไรพวกนี้นะครับแล้วบอกว่าคาวนะครับก็มีคนแนะนำผมมาเหมือนกันนะครับให้เอาเส้นเขาเรียกว่าเส้นคาวนะออก เนี่ยเส้นเส้นคาวนะครับให้เห็นนะเห็นไหมเนี่ย
ก็เห็นอยู่
อ่านี่นะครับให้เราดึงออกนะนี่ผมหั่นเป็นชิ้นแล้วนะนี่นะครับถ้าเราแหวะดูเราจะเห็นเลยนะ
เห็นเลย
เนี่ยเราดึงออกเลยครับ เนี่ยครับนี่ นี่ครับ สองฝั่งเลยนะ สองฝั่งเลย
พ่อกดจบหนู
เนี่ยครับ นี่ก็คือเส้นคาว หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วก็ดึงออกจะง่ายฝ่านะครับ ถ้าเป็นหั่นชิ้นใหญ่บางทีก็จะดึงลำบากโอเค ครับสำหรับวัตถุดิบที่เรามีนะครับ ก็เป็นพริกแกงครับพริกแกงเผ็ดพริกแกงคั่วนั่นเองนะครับผม กะทิ รสดีหรือว่าผงชูรสนะครับผมแล้วก็น้ำปลาไข่ได้มาสักฟองสองฟองแค่นั้นแหละมีพริกพริกใหญ่นะ ใบมะกรูดซอย แล้วเนี่ยเป็นผักกาดนะครับผมก็ซึ่งจริงๆผมหายนี่ไม่ได้ใบยอไม่ได้จริงๆผมจะใช้ใบยอแต่ถ้าเราไม่มีใบยอเราก็สามารถใช้ ต้นผักกาดแทนได้นะครับผมนี่ต้องขอบอกก่อนนะผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วจะแลเก้งๆกังไปหน่อยนะใส่หมดนี้เลยแล้วกัน ตามด้วยกะทิ กะทิเนี่ยเราจะใส่หมดเลยก็ได้หรือบางแต่บางคนก็จะเหลือไว้อะไรนะ ไว้หยอดตอน ตอนที่มันนึ่งสุกแล้วหยอดตรงข้างบนอ่ะแต่ผมขี้เกียจหยอดผมก็ใช้หมดเลย แล้วก็ไข่อุ้ยตายแล้วไข่แตก ไข่หนึ่งใบ ครับผม สำหรับขั้นตอนการใส่กันอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมทำถูกกว่านะแต่ผมก็ทำกินแบบเนี้ยเออเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพแล้วก็ครูพักรักจำผมมานะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงบางคนก็ใช้น้ำตาลปี๊บ นะครับผม ผงชูรสนะครับผม รสดี น้ำปลา แล้วคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็เอานี่ เนื้อปลาที่เราทำนะ ไข่ตอด
หนู
<laughs> เนื้อปลาที่เราทำนะใส่ลงไป นะครับใส่ลงไป
เมื่อกี้พ่อไปซื้อเบ็ดหนูหนูก็ ท้องร้องหิวข้าวแล้วแหละ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ใบมะกรูด นี่ อันนี้พอเราคลุกเคล้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือกระทงที่ผมเย็บจากใบตองนะนี่เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็เอา ผักเนี่ย ถ้าเป็นใบยอก็ใบยอรองนะครับนี่เราเราผมหาใบยอไม่ได้ก็ใช้เนี่ยรองเอา มันเหลือนี่มันเหลือนะครับมันเหลืออย่างเงี้ยผมก็ใส่ไปเลย วิธีของผมนะ <laughs> มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันพอประมาณนะครับแล้วเราก็จะตักมาใส่กระทงเลย ชิ้นใหญ่ก็ใส่กระทงใหญ่นะครับ
หนูได้น่ากินแล้วพ่อ
โอเคหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวก็มาถึงขั้นตอนการที่เราจะเอามานึ่งแล้วครับ
หนูกลัว
โอ้ยไฟบึ๊บ
ทุกคนค่ะ หัวหนูไป
โอเค ฟาง ตอนนี้ก็รอ ครับตอนนี้ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับห่อหมกหน้าตาพื้นๆนะครับ ก็ <laughs> อาจจะแห้งๆหน่อยเอาช้อนมาแป้งช้อนมาดิ
หนูก็อยากกิน
อยากกินอ่าเดี๋ยวลองดูแต่มันจะเผ็ดๆหน่อยนะเอาแป้งลองชิม อ่าลองกินดู จะเผ็ดไหม กินได้ไหม
ได้
กินได้ พี่ใหม่กินได้ไหมเนี่ยเอา
นิดเดียว ขอ
ร้อนอืม อืมเยอะไป กินได้ไหมอ่าปางกินไหม
อร่อย
อร่อยไหมโอเคครับก็เดี๋ยวจะตกกลายเป็นกับข้าวเย็นของพวกเราแต่วันนี้พวกเราก็คงจะไม่ได้นั่งกินอะไรให้นาๆดูนะครับก็ ถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับนานาทุกๆท่านนะครับที่เฝ้าติดตามรับชมคลิปเราจนมาถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับเหยื่อมิสเตอร์สันนะครับซองสี ฟ้านะครับสูตรสำเร็จนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยถ้าไม่มีปวนมหาผักตบชวานี่ผมว่าวันนี้เราน่าจะได้ปลาเยอะกว่านี้นะครับผมก็ไงก็ฝากฝังคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ <coughs> นานาหลายๆท่านก็มีคำถามมาว่า ดูคลิปอะเห็นแต่ลูกๆผมสามคนไม่เคยเห็นแฟนผมเลยผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกสามนะครับผมอ้าวให้นานาดูหน่อยมีใครบ้างมีปาล์มนะครับคนโตยกมือ เออแล้วก็ไอ้แป้งนะครับนี่ไอ้สองคนนี่แม่เดียวกันแล้วก็มีพี่ใบคนสุดท้อง <laughs> นี่ต่างหากคนละแม่ <laughs> โอเคครับก็ทั้งหมดเป็นแบบนี้สำหรับครอบครัวผมนะครับไขข้อข้องใจของนานาแล้วนะไม่เป็นไรที่ถามมาก็ถามมาก็ตอบไปโอเคครับนี้ผมก็ต้องกล่าวขอบคุณแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดี แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
แดดยามเช้าท้องฟ้าก็สวยดีหมอกวันนี้มันช่างสดชื่นใจ อยากไปไหน